อย่าเพิ่งต่อสู้กัน
มา มามา มา
บอกแล้วว่า จะบอกว่า
ไม่เก่งไม่ขัน
ฮีโร่มาสามคนเลยนะ
มามามา มาโกโกวา เรียบร้อย จี้เฉยๆนะ
โอ้โหยอย่าบอกนะคุณฮักก็จะถูกดูดไปด้วยเนี่ย
ก็เรียบร้อย ขอที่เก่งกว่านี้ได้ไหม
จอย
เรียบร้อย ได้เหรอ แน่จริงก็เข้ามา
สู้เขาสู้เขาออปติมัสสู้เขา
อิชอิช
นัชชามาแล้วค่ะ
พี่มา และน้อง
โอ้โหนี่มันตัวอะไรล่ะเนี่ย
ไหนไหน เจ้าพวกไดโนเสาร์มันอยู่ที่ไหน
ไซเรนเฮดหัวประตูวาร์ปเหรอ อย่าเพิ่งต่อสู้กันเอง
เสร็จ เรา
ไซเรนเฮดมา
เสร็จ แล้ว
อย่าเพิ่งต่อสู้กัน
มา มามา มา
บอกแล้วว่าเจ้าไซเรนเฮดหัวประตูวาร์ปมันมามันดูดไดโนเสาร์เราไปแล้ว
เรียบร้อย
โอ้โห
ฮ่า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 
เจ้าตัวนี้มันร้ายกาจน่าดูนะมันดูดไดโนเสาร์เราไปทำไมเนี่ย โกโกวาต้องเข้าแล้วล่ะ ฝากด้วยนะโกโกวา โอ้โห คุณฮักก็มาช่วยเราเหรอเนี่ย สุดยอดเลยอะคลิปนี้มันรวมฮีโร่หรือเปล่าเนี่ย แม้แต่คุณฮักอยู่แสนไกลยังมาได้เลย เอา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 แล้วนี่อะไรนะเนี่ย อุลตร้าแมนนี่นะ
คิดว่าข้าจะกลัวหุ่นยนต์โกโกวากระจอกกระจอกหรือไง
เดี๋ยวแกก็รู้ จะบอกว่า
ไม่เก่งไม่ขัน
ฮีโร่มาสามคนเลยนะ
มามามา มาโกโกวา
เฮ้ยมันดูดหุ่นยนต์โกโกวาไปแล้ว
ฮ่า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  ฮักตัวเขียว จักรจี้จักรจี้เฉยๆนะ
โอ้โหยอย่าบอกนะคุณฮักก็จะถูกดูดไปด้วยเนี่ย
ก็นึกว่าจะเก่งกว่านี้ นะ
อุลตร้าแมนมาช่วยหน่อยแล้ว
มาเลยอุลตร้าแมน
รับลำแสงไปซะ
ไม่เจ็บไม่คัน ขอที่เก่งกว่านี้ได้ไหม
จ้อยอย่าบอกนะมันจะดูดอุลตร้าแมนเราไปด้วยละเนี่ย
เรียบร้อย
ว่าแล้วมันดูดไปหมดเลยอะ
ไปละ
ว่าแต่
ฮ่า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 
มันดูดซุปเปอร์ฮีโร่เราไปทำไมกันเนี่ย เจ้าสกิบิดี้นี่นะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อย่าบอกนะ
หมายจับซะดีๆ
ว่ามันจะดูดสกิบิดี้ไปด้วยนะเนี่ย เอ๊ะมันดูดไปทำอะไรเยอะแยะขนาดนี้
เรียบร้อย ฮ่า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 
มันดูดไปหมดเอาไปทำอะไรกันล่ะเนี่ย
เสร็จแล้วโกโกวา
หรือว่า หรือว่าอย่าให้เป็นอย่างที่คิดนะไม่เอานะไม่เอา
เรียบร้อย ฮ่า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 
ว่าแล้วเชียวมันรวมร่างฮีโร่แล้วกับสกิบิดี้
เสร็จแล้วอุลตร้าแมน
ไม่นะอุลตร้าแมนกับทีเล็กเหรอ ไม่นะไม่นะ
เรียบร้อย ฮ่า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 
กลายเป็นสกิบิดี้หัวอุลตร้าแมนไปแล้วทุกคน
เสร็จแล้วฮักตัวเขียว
คุณฮักอย่ายอมคุณฮักอย่านะขัดขืนไว้ขัดขืนไว้ ไม่งั้นกลายเป็นสกิบิดี้หัวฮักตัวเขียวจริงๆนะ
เรียบร้อย ฮ่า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 
ว่าแล้วกลายเป็นสกิบิดี้หัวฮักตัวเขียวไปแล้วทุกคน ไม่ไหวแล้วว่าขอกำลังเสริมมาช่วยเหล่าฮีโร่และไดโนเสาร์หน่อยเร็ว ขอเก่งๆเลยนะ ว้าว เหล่าออโตบอทมาช่วยเราแล้วทุกคน นี่มันบับเบิลบีนี่นา
คิดว่าข้าจะกลัวโอ้ต้องบอดกระจอกกระจอกหรือไง
เดี๋ยวก็รู้รู้จักบับเบิลบีหรือเปล่าล่ะ
อะไรอะไร เกิดอะไรขึ้น โอ้ ฝากไว้ก่อนเถอะ
สุดยอดไปเลยบับเบิลบีช่วยไดโนเสาร์ได้แล้ว
หน่อยนะแก ไม่นะ
สู้เขานะไอรอนไฮ
ขอตั้งหลักก่อน
สุดยอดเลยจัดการสกิบิดี้หัวอุลตร้าแมนได้แล้วเก่งสุดๆเลย
มาเลยโอ้ต้องบอด
โอ้โหฮักเรา สู้เขาสู้เขา
อีอาอู อ่ะ อ้า
โอ้โห สุดยอดหุ่นยนต์เลยนะเนี่ย จัดการสกิบิดี้หัวฮีโร่ได้หมดแล้ว
มันบังอาจทำลูกน้องข้า
ยังเหลือเจ้าตัวแสบอ่ะเนี่ยไซเรนเฮดหัวประตูวาร์ประวังด้วยนะออปติมัสอย่าให้มันจับไปได้ล่ะ
คิดว่าข้าจะแพ้ ง่ายๆเหรอ แน่จริงก็เข้ามา
สู้เขาสู้เขาออปติมัสสู้เขา
อิชอิช
อย่าไปยอมนะ
อู้
โอ้โห ออปติมัสสุดยอดมากเลยอะฟันหัวประตูวาร์ปกระเด็นหายไปเลยอะ และแล้วเหล่าออโตบอทก็พาไดโนเสาร์กลับสู่จูราสสิกพาร์คได้สำเร็จ เหล่าฮีโร่ก็ไม่เป็นไรแล้วนะ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของเรา จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆในการช่วยไดโนเสาร์ของเราต่อไป วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย